แม่ออย
วันนี้น้องยูตื่นกี่โมง
ไปไป
ลาตื่นจากลาตื่นจากโมงมื้อนี้
ตื่นหกโมงค่ะ
นอนจากชั่วโมง
นอนสองชั่วโมง
สองชั่วโมง พาดผูกแขน
ปีกายนี่จนท่วมฮอดพี่ไหมคะ
<laughs> ครู่หลายครู่อาจารย์หลาย
แม่นค่ะ
มีแต่คนหัก
นับถือทุกคนค่ะ
มีแต่คนหักอะไรนะให้พี่แบงค์ผูกให้เหรอ มามาพี่แบงค์ผูกให้
อ้ายพร้อมเด้ออวยพรให้หลาน
ครับ เอาท้ายให้ไอ้หน่อย ขอให้น้องนางเอกของพี่นะครับ สวยอยู่แล้วก็ขอให้สวยขึ้นไปนะครับขอให้มีแฟนเพลงเยอะๆ ขอให้มันมานมาลัยตลอดทุกงาน งานอีเวนต์เข้าเยอะๆแล้วก็อีกอย่างหนึ่งขอให้หลาพักผ่อนหลายๆร่างกายสุขภาพแข็งแรงนะครับ ครับ
อาจารย์ หงอคงแห่งวัด
มา
แปลมาอีกแล้วนะครับ มีเสียงแม่ร้อย
ขอให้น้องเฟิร์สนะครับเป็นช่างแต่งหน้า น้องยูใช่ไหม ขอให้น้องเฟิร์ส เป็นช่างแต่งหน้าอันดับหนึ่งของประเทศไทย เป็นช่างแต่งหน้าที่เก่งแต่งหน้าให้น้องครับขอให้ ปังงามๆทุกงาน ขอให้มีแฟนคลับ ในการแต่งหน้า ขอให้ได้หมานมาไล่ครับเป็นช่างแต่งหน้าก็ได้เก่ง ร่ำรวยเงินทอง
ขอให้ดังเหมือนพี่แบงค์
สามารถถึงละลูกเพราะว่าแฮกเกียร์นี่ เป็นตำนานของ
ครับนี่คือบรรยากาศส่วนหนึ่งของ พิธีทำบุญตอนเช้านะครับ ทำบุญตอนเช้าแล้วก็ พิธีอ่าเขาเรียกว่า ไหว้ครูเนาะอยู่เรียนเนาะ พิธีไหว้ครูครอบครูนะครับ ศิลปินทุกคนครูบาอาจารย์นะครับ ผูกแขนนะครับอวยพร นนทชัยก็ ผูกมาเยอะแล้วนะครับให้ครูบาอาจารย์ผู้หลักผู้ใหญ่ผูกให้นะครับ ครับน้องยูกิครับให้ครูเอกอาจารย์เอกวิรศักดิ์นะครับผูกแขนนะครับ เคารพครูบาอาจารย์นะครับ
เห็นงาน
น้องนางเอกคนสวยนะฮะ
ผูกแขนผูกแขนมันมีการหอม
กินยา ยาก
แขนแล้วคุณ
แต่ว่าไข่บ่แล้วมันเจ็บ
หักหลายดิหัก
เพิ่นหอมไผ
หักหลาย
แม่ออย
เจ็บขี้แบบ
อ่า
เขาให้พรเหรอเขากับลูกหัว
ต้องก็เอาอยู่เลยนักหน่อย
กอดเขาตี อาจารย์เพ่
เป็นนักสั้น ไม่ไปถึงเลขแล้วมั้งนี่
ทางดนตรีมากครับ ขอบคุณครับตอนนี้ศิลปินมาครบทุกคนครับ น้องนางเอกครับน้องหนูเล็ก นนทชัยก็ให้คนปลูกให้หลายกันครับนนทชัยก็ได้ บอสตั้มครับแม่แตง บอสนกบูเบโอบอสนกอยู่ตรงโน้นนะ เอามามามา แล้วก็มีรถแห่ครับพี่น้อง รถแห่ถวายเสียงนะฮะ อันนี้ศิลปินเริ่มเล่นเซอร์ให้ อ่าครูบาอาจารย์นะครับ ผู้หลักผู้ใหญ่ในวงนะครับ พี่เอกแบมให้พี่เจผูกแขนพี่เอกผูกแขนนะครับ ครับและนี่คือบรรยากาศนะครับตอนนี้ครับ ให้ผู้บริหารในวง ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับครูบาอาจารย์ ผูกแขนนะครับผม ตอนนี้น้องยูกินะครับน้องยู บอสนก ทุกคนก็ผูกแขนนะครับ ครูเบลอลังการโชว์นะครับเอกแบมพี่ออส พี่โบพี่อ้อนแม่พัชรานะครับผม นี่ก็จะเป็นพิธี เสริมนะครับ
แม่ครัวเสริมกับแม่กับแม่
แอดมินแอดมินคนสวยนะฮะ
มาต่อขอน
แล้วก็โน้นอ่าเซตเอแถวหน้านะฮะ แม่แตง
ไม่ใช่จับกลาง
อาจารย์นักดนตรีครับผมอาจารย์ อาจารย์ต้าโอ้ฮาวาย
เอากระเทียม
ใจได้ได้ออกกล้อง
ฮะ
ไม่ค่อยได้ออก
ไม่ค่อยได้บอกกล้องอยู่แต่เบื้องหลังครับบุคคลเบื้องหลังครับ สมกีตาร์สมสมเนี่ยก็แม่นเพิ่นนี่แหละครับ
สองคนเลยครับถูกสอง
สองคนเล่นมาครับ
ไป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 
นางเอกฟ้าใสครับผม ฝ่ายชุดดามน พี่โบนะฮะ พี่ก๊อฟพี่เอกมาครบครับผม น้องยูแล้วก็บอลนกอยู่ตรงโน้นนะ ครูเบล สวัสดีครับผมสวัสดีพี่น้อง ช่องของแบงค์นนทชัย Official นะครับ วันนี้เราก็ทำพิธีไหว้ครูครอบครูนะครับของ หมอลำเสียงวิหคนะครับ อันนี้เป็นอาจารย์คุณครูนะครับมา เตรียม สถานที่นะครับตอนนี้ก็เสียง ทั้งหมดก็เอามาวางไว้แล้วนะครับ หัวมอนนะครับ อันนี้บอสตัม ก็ เฮ็ด จัดสถานที่นะครับ ครูเบลอลังการโชว์แล้วก็คุณครูอาจารย์ที่มาทำพิธีนะครับ แล้วก็น้องๆแดนเซอร์นะครับก็ เตรียมพร้อมนะครับ ช่วงเสาร์เขามีอ่า พิธีทำบุญ เลี้ยงพระนะฮะ